ช่วง Candid Can Talk สนับสนุนโดย Living at Ease พระรามสองจาก Land and House โทร หนึ่งหนึ่งเก้าแปด นมเปรี้ยวดีไลท์สูตรน้ำตาล ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สารรักจาก เอ ไอ เอส
เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ก็เข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ English Delivery ของเราแล้วเนี่ยนะครับ ช่วงนี้จะมีชื่อช่วงว่า Candid Can Talk นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Candid ก็คือเหมือนไปแอบถ่ายนะฮะพี่น้องที่อยู่ตามท้องถนน แล้วดูซิว่าเขา
ค่ะ
can talk ก็คือสามารถคุยกับฝรั่งหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งเราก็จะสอนภาษาอังกฤษในเชิง tease and teach
คือ
tease คือแกล้งก่อน
และ
อาจจะแกล้งพี่น้องตามท้องถนนก่อน แล้วเดี๋ยวมาสอนเขา
ถูกต้อง
ซึ่งวันนี้นะฮะนายจ๊อบและก็นายคังโป้ยนะครับจะพาฝรั่งคนหนึ่งไปทำบุญที่วัดครับแต่ว่าฝรั่งคนนี้เนี่ยดันไม่รู้ว่าเฮ้ยจะทำบุญยังไง
ครับ
ไปดูกันดีกว่าครับสำหรับ Candid Can Talk
ครับ
สวัสดีครับ ผมจ๊อบครับ
ผมคังโป้ยครับ
พบกับพวกเราสองคนครับ ที่จะทำให้คนไทยเนี่ยนะฮะเลิกกลัวฝรั่งกันสักที และนี่คือช่วง Candid Can Talk
เป็น Candid ที่จะทำให้คุณ Can Talk
ครับ
สามารถกล้าพูดคุยกับฝรั่งได้มากขึ้นนั่นเองครับผม
อ่า
วันนี้ครับผมพวกเราสองคนอยู่กันที่วัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารนั่นเอง พี่จ๊อบครับ พี่จ๊อบศาสนาอะไรครับ What is your religion?
อ้าว ผมชาวพุทธสิครับ นับถือศาสนาพุทธครับผม I am Buddhist.
นั่น ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าการเข้าวัดทำบุญต่างๆ ขั้นตอนรู้หมด
นี่ผมบอกอะไรคุณให้นะฮะ
ครับผม
คนไทยชาวพุทธทุกคนเนี่ยรู้หมดแหละครับ
แล้วถ้าเป็นฝรั่งพี่คิดว่าเขาจะรู้ไหมครับ
โอ้ยผมฟันธงเลยฮะ
ฟันเลย
ฟันฉับเลย ไม่รู้แน่นอน
นั่นแหละครับถึงเป็นที่มาของช่วงของเราในวันนี้
อ่า
เราจะพาฝรั่งเข้ามาทำบุญในวัด และจะดูว่าจะมีคนใจดีสักกี่คนนะครับ มาช่วยฝรั่งทำบุญนั่นเอง
Hi there, my name is Emil, and I want to make merit and pay respect to Buddha, but I just simply don't know how to do it. Can you help me?
แม่ฝรั่งอยากจะทำบุญ เราเป็นเจ้าบ้านที่ดีต้องรู้คำศัพท์เหล่านี้เอาไว้บ้างนะครับ มาดูกันสิครับว่าคนแถวนี้เขาจะช่วยฝรั่งได้ไหมมามาแล้วครับ คนแรกเดินมาอย่างมั่นใจเชียร์
And pay my respect to, uh, to Buddha.
เขาพูดอะไรอะพี่
Can you can you help me uh, how to do it?
Slowly.
<laughs> Okay.
You want to
Make merit.
ทำบุญทำบุญ
Make merit.
Yeah. What do I do first?
Uh, yeah.
Yeah.
Uh, you can then and you see the fire.
So light the candle.
Yes.
Light light.
เมื่อจุดธูปเทียนเสร็จแล้วก็ต้องมาไหว้พระขอพรกันละครับ
สาธุ
What do you
สาธุ
Sa- Satu Padit.
ฝรั่งรู้จักสาธุประดิษฐ์ซะด้วย
สาธุประดิษฐ์ด้วย Say say
อธิษฐานอ่ะ
พูดพูดตาม say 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 ตามเขา say
Uh, everything good for him, for uh, healthy. Uh,
Okay.
For อะไรกัน Happiness.
Happiness, yeah?
For me.
And good luck.
Yeah, yes, good luck.
And, and, and wealth.
Yeah.
Okay. สาธุ
คนแรกเอาตัวรอดไปได้ครับ มาดูคนถัดไปกันดีกว่า
And I have gotten these things, but I don't know how to use them.
ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันแต่เขาจะให้อธิบายผมก็อธิบายไม่ได้เลย
So, where, what is this?
ไม่รู้เรื่องเลยครับไม่รู้
ไม่รู้เรื่องไม่เป็นไรครับ เรารอคนใจดีคนถัดไป สังเกตคุณพี่เสื้อสีเขียวให้ดีนะครับแหมแอบฟังอยู่ตั้งนานแล้ว สงสัยคงทนไม่ไหวเข้ามาช่วยหน่อยดีกว่า
So, wh- which one do I do first? The candle or the sticks?
Candle first.
Candle first, yeah? Okay. And uh, do I have to say anything?
To pray.
Yeah.
To pray.
So I just, I, I, I- I pray out loud. I, I speak loud or I just,
Depends on you. Depends on you.
แล้ว
In your mind or
โลตัส
speak out loud.
เออ
Okay.
แล้ว
ภาษาอังกฤษของพี่คนนี้ผ่านครับ เรามาดูน้องสองคนนี้บ้างดีกว่า ว่าจะช่วยฝรั่งได้หรือเปล่า
ให้เขาไอ้นี่เหอะอะไร
สาธุประดิษฐ์ไปได้
อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรฮะ
ขอพรอะ
เออขอขอเลยขอเลย
wish wish
อ่ะ
ขอพรขอพรขอพร
Okay, okay, okay.
Wish I
Good luck good luck อะ lucky อะ
Good luck and lucky future.
อ่าอ่า
พูดอะไร
เขาอยากจะไปฟิวเจอร์เขาอยากจะไป
Future Future
ฟิวเจอร์
อยากไปฟิวเจอร์
แปลไปได้ยังไงว่าเขาอยากไปเที่ยวห้างฟิวเจอร์ปะทอฟิวเจอร์มันแปลว่าอนาคตครับน้อง ขอข้ามไปดูคนถัดไปก็แล้วกันครับ
Burn the candle.
Burn the candle เฮ้ยมันแปลว่าเผาเทียนแล้วครับพี่ ที่ถูกต้องต้องพูดว่าไง เอ้าฝรั่งสอนหน่อยสิ
You light, light up the candle, right?
ต้องใช้ว่า light up the candle นะครับ ถึงจะแปลว่าจุดเทียนเกือบจะไฟไหม้ซะแล้ว
Yes.
Like this?
Yes.
All right. And why do you have three sticks? Why not one?
เอ่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
What?
บุต Buddha
Buddha.
Buddha, yeah.
Monk
Monk.
อ่า
พระธรรมนี่อะไร
For Buddha, for monk?
Book Book book.
เอ่อ
Book? Like like a book?
For Bible. For Bible.
Holy book, holy book.
เออ yes.
Holy book.
Or, or the holy book.
Holy
or the holy book of Buddhism. Okay.
Three
Okay. So not a. Uh,
And you go there and make a wish.
He help you a lot เลยเนี่ย
Yeah, you, you, you have helped me. I have something in return for you.
อะไรนะ
Yeah, I, I have something in return for you. I want to. Uh,
No.
I want to pay you back.
โอเค
Money อ่ะ you มี money อ่ะ
No, maybe maybe, maybe I'll. I'll
คือเขาช่วยช่วยเขา
ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็เลยจะร้องเพลงให้ฟังว่างั้นเถอะ เอ้าร้องมาเลยครับฝรั่ง
โอเค
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
บัวลอยแม่ลองซะชัดเชียว
ก็มองกล้องด้วยนะครับ
เห็นกล้องไหมฮะ โอ้ย
อยากฟังเพลงทำนองเนี้ย
ใช่อยากอยากฟังเพลงคาราบาวนะครับ
พูดไทยได้
ก็พอพอได้นะครับ
เห็นกล้องไหมครับพี่ครับ
อ้าว bye bye หน่อยครับผม bye bye หน่อยครับผม
ก็ต้องขอปรบมือให้ทุกคนที่มาช่วยฝรั่งได้ไหว้พระทำบุญกันนะครับ ขอบคุณมากครับ
เขาดีนะคะคนคนนี้
ครับครับ
คนไทยเนี่ยมีน้ำใจยังรู้จักตอบแทนว่าได้อะไรมาแล้วต้องตอบแทนฝรั่งคนนี้เขาก็ตอบแทนเหมือนกัน
อ่า ใช
ร้องเพ่ลงให้ฟังเลย
บัวลอยเจ้าเพื่อนยาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาร้องแล้วปากเข้าไปขนาดนี้เลยเหรอ
อ่า
เขาไม่ไปเติมให้เขาหน่อยนึงน่า
อ๋อ
อ๋อ
รักนะน่ารักนะสนิทด้วยคนนี้เฟิร์นสนิทเพื่อนเฟิร์น
ใช่ อ่านะครับผมเป็นเพื่อนของคุณเฟิร์นเป็นชาวเดนมาร์ก
ใช่
so เวลาเราจะไปทำบุญหรือว่าเราจะไปไหว้พระเนี่ยนะฮะก็คือเราจะต้องมี light up a candle เมื่อกี้เขามีอะไรเมื่อกี้ candle
เมื่อกี้เขาบอกว่า burn candle
เบิร์น
burn candle เอาเทียนมาตั้งแล้วก็เผากันให้หมดเลยนะครับ
ตายแล้วไม่ได้ใช้
อ้าว
เออ
พอดี
แล้วเมื่อกี้นี่ฝรั่งเอมิลเนี่ยเขาแก้ให้ด้วยนะเขาบอกว่าอ๋ออะไร
ใช่เขาแก้ผ้าหรือแก้อะไรครับ
แค่คำ
อ่
อ๋อแก้คำผิด
ผิดเพราะว่า
า
เนี่ยนะฮะ
เมื่อกี้พี่พี่ผู้หญิงบอกว่า burn burn the candle burn the candle อ๋อ
อ่าฝรั่งก็ no no
no light up
อ๋อ
light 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 ต้อง light ต้องรูปรูปรูปอะไร
light up the candle light light
รูปไลท์
รูป light อ่า
รูป light light up the candy candle
light up the candle
ผมก็ได้รู้คำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญเยอะเลยนะ
ค่ะ
น่า
อย่างเช่นไอตัวธูปเงี้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันเรียกว่าจอยสติ๊ก
อ่า อ่า จอเออนั่นมันเล่นเกมเขาเรียก joss stick joss stick เนี่ยนะครับผมหรือ incense sticks ก็ได้นะครับต้องบอกตัวเลขนะนะ
ค่ะ
เคยเจอเนี่ยนะครับผมไหว้พระอยู่ฝรั่งมาไหว้ข้างๆไง
อืม
มีเทียนหนึ่งเล่ม
และ
และธูปหนึ่งดอกนะฮะหมาหอนทั้งวัดเลยฮะ
<laughs>
ปรากฏว่าพี่น้องชาวไทยบอกว่าจุดเทียนนั้นจุดแต่ธูปแต่ไม่บอกว่าธูปสามดอกเออ
เออ เอ
ก็ต้องบอกรายละเอียดด้วยเนี่ยนะครับ
อ สำคัญมากนะเรื่องแบบนี้เพราะว่าแต่ละที่แต่ละสถานที่หรือแต่ละสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาก็ใช้
เอ อ
ใช่
ธูปในการบูชาไม่เท่ากันด้วย
ใช
ใช่นะครับ so light up a candle
่
อืม
and three incense sticks หรือว่า joss sticks นั่นเอง
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย
อ่า
มีชื่อเรียกเป็นภาษาอังกฤษบ้างไหม
ก็ถ้าเป็นพระพุทธก็คือ Lord Buddha Lord Buddha ก็คือพระพุทธเจ้า
อืม
ครับ
นะฮะส่วนพระธรรมเนี่ยนะฮะก็คือ Buddhism
อืม
Buddhism
Buddhism ก็คือ the religion ก็คือศาสนา
เป็นคำสอน
คำสอนของศาสนา
อืม
แล้วสุดท้ายคือพระสงฆ์
ค่ะ
ครับ
ก็คือ monk
ที่ออกบิณฑบาตตอนเช้านั่นแหละ
นั่นแหละครับ
ใช่ วันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวเรื่องของการไหว้พระไปเยอะแยะเลยนะครับนี่ก็เพิ่ง
ถูก
ใช่
เข้า
ต้อง
อืม
สู่ต้นปีใหม่ด้วยปีแพะทองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แบบนี้อยากจะบอก
ค่ะ
ครับ
พุทธศาสนิกชนทุกคนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเฉพาะวันสำคัญทางศาสนาก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดเฉพาะวันพระ
ครับ
ถ้ามีเวลาจริงๆก็รักษาศีลห้าข้อง่ายๆเลย
โอ้ง่ายๆเลยทำความดีง่ายๆก็ทำได้เลย
ใช่
ครับผม
ครับ
และในครั้งหน้านะคะในจ็อบและก็ในคังโป้ยเนี่ยจะพาฝรั่งคนไหนไปประชิดติดตัวคุณก็ติดตามกันได้ในสัปดาห์หน้าของช่วง Candid Can Talk ค่ะ
แม่คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการของเราเนี่ยนะฮะก็ครบ หนึ่ง ชั่วโมงแบบเกลี้ยเต็มอิ่มด้วยภาษาอังกฤษเยอะไปหมดเลยนะครับ ถ้าดูในรายการของเราไม่ทันเนี่ยนะครับ ก็ให้ไปดูเนี่ยนะครับ ย้อนสอนได้นะครับ
อืม
ย้อนหลัง
อ๋อย้อนหลังนะฮะ
ไปดูย้อนก่อนแล้วก็รถชนเลยคะ
แน่นอนครับรายการของเราเนี่ยนะครับ ผมจะมีขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่มีผู้สนับสนุนใจดีดังต่อไปนี้ครับ ขอขอบคุณกูลิโกแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เอ ไอ เอส โออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่น Suzuki Way of Life นมเปรี้ยวพร้อมดื่ม Delight แล้วก็ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตครับขอบคุณมากเลย
เย้
ก็วันนี้เราทั้งสามคนลากันไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกับ English Delivery ใหม่ในคืนวันพุธหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้